สวัสดีค่ะ วันนี้เรามีสรุปข่าวและเรื่องราวดีๆของกลุ่ม True ตลอดเดือนมิถุนายนมาฝากกันค่ะ ปลุกพลังผู้นำรุ่นใหม่เปลี่ยนการศึกษาไทยให้ก้าวไกลอย่างยั่งยืน True เปิดติวเข้ม True School Partner Education Forum 2022 สานต่อภารกิจมูลนิธิสานอนาคตการศึกษา Connext ED True ขานรับนโยบาย Bio Circular Green Economy โชว์ศักยภาพระบบนิเวศดิจิทัล 5G ร่วมยกระดับภาคอุตสาหกรรมไทยอย่างยั่งยืน ในงาน FTI Expo 2022 ณ ศูนย์ประชุมและแสดงสินค้านานาชาติจังหวัดเชียงใหม่ กระทรวงวัฒนธรรมจับมือมูลนิธิต่อต้านการทุจริต เครือ CP และกลุ่ม True ชวนต้านภัยคอร์รัปชันวิถีรักไทย กับการประกวดต่อต้านการทุจริตผ่านศิลปะการแสดงพื้นบ้านไทยประยุกต์ ปี 2565 กลุ่ม True ต้อนรับนายกรัฐมนตรี ชมนวัตกรรมโซลูชัน 5G ในงาน Thailand 5G Summit The 5G Leader in the Region True ลั่นกลองรบเต็มพิกัด จัดยิ่งใหญ่ True Dealer Conference 2022 ดูแลลูกค้าคนสำคัญ ภายใต้คอนเซปต์ อยู่กับ True เป็นที่หนึ่งไปด้วยกัน True พร้อมปกป้องและดูแลลูกค้าคนสำคัญขั้นสูงสุด เข้มรับกฎหมายคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคล ตอกย้ำผู้นำบริการด้านความปลอดภัยไซเบอร์ที่แท้จริงของไทย True Touch ยกระดับศักยภาพองค์กร เสริมความเชื่อมั่นและรักษาความมั่นคงข้อมูลลูกค้า ด้วยมาตรฐานสากล ISO ของประเทศอังกฤษ ด้านการบริหารจัดการความปลอดภัยเทคโนโลยีสารสนเทศขั้นสูง ปักหมุดรายแรกรายเดียว True ร่วมกับกมธ.และกสทช.รุดติดตั้งเสาสัญญาณในพื้นที่ห่างไกลไร้สัญญาณ นำร่องหมู่บ้านห้วยมะเกลี้ยง อำเภอเวียงป่าเป้า จังหวัดเชียงราย เป็นที่หนึ่งไปด้วยกัน True 5G ร่วมส่งตัวแทนไทยสู่เวทีระดับโลกณประเทศโปแลนด์ พร้อมต้อนรับ Miss and Mr. Supranational Thailand 2022 สัมผัสประสบการณ์สุดล้ำที่ True Sphere ไอคอนสยาม สถานวงการเพลง True 5G ชวน You to Play ปั้นคอนเทนต์ดนตรีสุดล้ำ You to Play Presents Music Sensation Powered by True 5G ปั้นร้านโชห่วยให้สมาร์ทกว่าเดิม กลุ่ม True สานต่อแคมเปญร้านติดปีกขายดีติดใจ เปิดบูธแนะนำแอป True Smart Merchant ช่วยติดอาวุธให้พ่อค้าแม่ค้าทั่วไทย ในงานตลาดนัดโชห่วยครั้งที่ 12 True Digital Academy จับมือ Zipmex เปิดหลักสูตร The Crypto Co Academy 2022 ประเดิม 2 คอร์สออนไลน์ ปูทางเติบโตในโลกการลงทุนแห่งอนาคต True 5G จับมือ Lotus นำเทคโนโลยีใหม่ล่าสุด Wi-Fi 6 รองรับความเร็วสูงสุดถึง 1 กิก ปูพรม Lotus Hypermarket ทุกสาขาทั่วไทย กลุ่ม True เร่งเครื่อง นนวัตกรไทย นิสิตวิศวะจุฬาผงาดสู่เวทีระดับโลก ส่งสุดยอดผลงานนวัตกรรม จรวดความเร็วเสียง Cursor One จากโครงการ True Lab พร้อมทะยานข้ามขอบฟ้า ล่ารางวัล Spaceport America Cup 2022 ครั้งแรกในประวัติศาสตร์ไทย สนับสนุนเงิน 2.2 ล้านบาท และมอบซิม True Move H Roaming ฟรีตลอดการแข่งขัน เร่งรับมือภัยไซเบอร์ True Move H Tag Team Gogolook รายแรกของไทย ปกป้องคนไทยยุคดิจิทัล ให้รู้ทันเบอร์แปลกผ่านแอป Who's Call True Digital Solution เปิดตัวแพลตฟอร์มอัจฉริยะบริหารจัดการหุ่นยนต์ผ่านแดชบอร์ด ต่อยอดโซลูชันหุ่นยนต์อัจฉริยะครบวงจร True Digital Robocall ตอบโจทย์ทุกอุตสาหกรรม